มาแล้วพี่
เมื่อความชั่วคือสิ่งที่ดี เมื่อความดีคือสิ่งที่ชั่ว
คุณก้องมีงานอะไรให้ผมทำบ้างไหมครับ ผมต้องการเงินครับ ไม่ได้ต้องการยา
การตัดสินใจที่ผิดพลาดเพียงครั้งเดียว
กูรู้นะว่ามึงทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย นี่อะไร มานี่ มานี่ มานี่แม่มากเก่ามาก
พวกมึงอย่ายุ่งกับไอ้เขียวมันอีก เดี๋ยวพี่จะฝากปืนกระบอกนี้เนี่ยเก็บไว้ให้ดีนะเว้ย การทำความชั่วด้วยเหตุผลที่ทำให้ก่อเกิดความดีเนี่ย บางทีก็มีสิ่งดีๆกลับมามึงเชื่อข้ายัง
กูเมาคืน
หรือมันเป็นแค่เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างชั่วดี หาความหมายได้ในบันทึกกรรม ตอนชั่วดี